ตัวพี่หน่อยครับ
ปราบศึกศิษย์แก้วประพลครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
สองสองอาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่
แก้วประพล
ก็อยู่ที่กรุงเทพเรานี่แหละ มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั้ง
ก็ยอดขุนศึกแล้วก็พวกพี่น้องๆในค่ายครับ
อ่าพวกไหนใครเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสี่หกห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินเตะเดินต่อย
วันนี้มาเจอเจนภพเนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมาต่อยเจนภพยัง เขามวยสไตล์
เข่า
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ดูบนเวทีครับ
อ่าเหมือนต่อยตามสไตล์เราเราไปแก้ไขวุฒิทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ลำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
ไอ้กิ่งซางเล็กครับ
เปรียมั้ง
ชาน็อก
ชนะลงมาด้วย วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามหกสามเจ็ด
วันนี้ต่อยแล้วสามหกอ๋อวันนั้นสามหกเขาต่อเราหรือเราต่อเขา
ต่อครับก่อน
อ๋ออ๋อแต่วันนี้สามหกเท่ากันเนาะเมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ยังยังไม่สอบ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาสบายเลยก็มาพอดีพอดีเลยเนาะร่างกายไปนี้
ก็เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม คุมมากี่กิโล
ก็ สามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สี่สิบห้าสิบวัน
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลอ้าวฝากเชิญช่วยแฟนครับ
ฝากชวนชาวแฟนคลับชาวอุบลช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้พ่อเอาชนะไปฝาก
วันนี้ ครับ
อ่ะวันนี้คุยสองช่องทูนะ ขอให้โชคดี ขอบคุณมากครับ